เย้ย เวนเอ้ย อย่า ฉันไม่หลงกลหรอกหน้าพวกบ้าเอ้ย เฮ้ย อย่า นี่เดี๋ยวก่อน เราไม่ได้จะทำร้ายนายนะ ทุกคน คนคนนี้ไม่ใช่คนที่ลักพาตัวเรามา หืม นายเป็นใครกันนะ นายจำผมได้หรือเปล่า ฮะ นายคือ เอ๊ะ อ๋อ วัวแมงไส จำได้แล้ว เออ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ อ่ะ มึงเล่าตอนไหนวะเนี่ย งั้นถ้าฟังจากที่นายพูดแล้ว ทุกทุกคนที่ติดอยู่ที่นี่รวมถึงนาย ก็ถูกลักพาตัวมาจากสลัมทั้งหมด และคนที่ลักพาตัวพวกนายมาก็คือ ท่านหลอด แล้วเอาคนที่ลักพาตัวไปตรงนั้น อืม ใช่แล้วล่ะ เมื่อไหร่ที่พวกเขาถูกเอาตัวไปกันล่ะ เมื่อไม่นานมานี่นะ เพิ่งเกิดไม่นาน ถ้าคนคนนี้พูดจริงแล้วก็ ตรงนั้นอาจจะเป็นห้องปฏิบัติการ อืม อ่า ถ้างั้นแล้วก็ <laughs> เสร็จ จากนี้ไปผมจะมีเวลาสนุกไปอีกสักหน่อยแล้วสิ <laughs> เอาล่ะ แต่ก่อนอื่น พวกพ่อมดมนต์ดำได้ลักพาตัวเขามางั้นสินะ นั่นหมายความว่าการทดลองจะดำเนินไปอย่างเต็มรูปแบบ ต้องมีสมุนเขาอยู่เยอะมากแน่ นายพอจะรู้บ้างไหมว่าพวกมันมีกี่คนกันนะ เอ๊ะ ฉันไม่รู้อะไรหรอก ฉันไม่รู้เลย ไม่รู้ ไม่รู้ หยืยไร้ประโยชน์ชะมัดเลย ถ้าพิจารณาจากจำนวนพวกนั้นแล้ว การขโมยที่ปลอดภัยที่สุดโดยไม่ให้ถูกจับได้ ก็มีอยู่ทางเดียวแล้วสินะ ขอโทษนะ เฮ้ มีทางเปิดประตูนี่หรือเปล่า เนี่ย ล็อกตรงนี้งั้นเหรอ ใช่ใช่ใช่ ขอร้องละ อืม ผมมีแม่กุญแจอยู่ ผมก็เปิดได้ดิ อืม ได้สิ จริงเหรอ โอ้ ขอบใจนายมากนะ ฉันดีใจจริงๆเลย รอดแล้ว ช่วยพวกเราด้วย ดิอันนี้ จ่ายมาก่อนสิ เอาเงินพวกนายมาซะดีๆ หู อะไรนะ นายจะเอาเงินงั้นเหรอ ใช่ละ เจ้าโง่ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกนะ ถ้านายต้องการความช่วยเหลือนายควรแสดงความขอบคุณและ จ่ายค่าชดเชยให้ผมสิ แต่เราถูกลักพาตัวมานะ เพราะงั้นเราไม่มีอะไรจะให้นายหรอกนะ เอาละงั้นผมขอตัวก่อนละนะ โชคดีละบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวที่อย่าไปนะ โอ้ไม่นะพวกพวกเราด้วยเถอะ นายไม่มีความเป็นเพื่อนมนุษย์กันเลยหรือไงงั้นเหรอ โอ้หยุดก่อนเงียบสิ งั้นนายก็ให้คนอื่นช่วยแทนก็แล้วกันนะ พวกนายเสียงดังกันเกินไปแล้ว เอ๊ะ ทำไมตะโกนแบบนั้นล่ะ เฮ้ยบ้าชะมัด อืม ใช้อันไหนดีวะ อืม อันนี้แล้วกัน ตึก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  ฉันอาจจะไปโดนดึงเข้าไปยุ่งอะ นี่นายกำลังรบกวนการทดลองที่นำไปสู่การปฏิวัติอยู่หรือไง หืม นายมัวทำอะไรอยู่นะ หืม เออ ติ๊กติ๊กติ๊ก โอ้ มาตรวจดูตัวทดลองอยู่งั้นเหรอ อืม ทำไมมัวมาทำอะไรไร้สาระอยู่นี่ หยุดได้แล้ว ไปที่แลบซะ อืม เออ หืม เออ แล้วผมจะมาช่วยทีหลังนะ เพราะงั้นเงียบไว้ก่อนล่ะ ตึกตึกตึก ดีล่ะ <laughs> ต้องขอบคุณจริงๆสินะ ผมเลยหนีจากตรงนั้นมาได้ <laughs> ผมไม่เคยคิดถึงผ้าคลุมนี่เลย ของผมที่ได้มาจากการเปิดโดยใช้แม่กุญแจนะ ทั้งสีและการออกแบบ เหมือนพวกคนในเนี่ย ความน่าสงสัย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แฮะ แต่ระดับความน่าสงสัยไม่เพิ่มขึ้นเลยฮะ ดีจริงๆที่ยังเก็บไว้อยู่ ฉันขออะไรหน่อยสิ เอ๊ะ พอดีหลังฉันไม่ค่อยดีนะ นายช่วยถือนี่ให้ได้ทีหรือเปล่า โอ้ ผมจะได้เดินไปเองได้แล้วสินะ เจ้านี่นะ แรคคูนงั้นเหรอ กูดกูด เอาจริงๆนี่มันไม่เจ๋งเลยหรอก และคุณนี่ใช้สามารถใช้เวทมนต์ได้ฮะไงนะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจด้วยพลังเวทมนต์ของมัน อืม ถ้าผมขายเจ้านี่คงจะได้ราคาดีใช้ได้เลยว่าไหม <laughs> ฮะ ดูเจ้านี่สิ มันเข้าใจภาษาคนด้วยนี่ อืม no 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 งั้นฉันจะฝากนายให้ดูก็แล้วกันนะ แปะแปะ อืม ดูเหมือนจะผลักภาระมากกว่านะ ผมว่าผมต้องสอนบทเรียนหัวขโมยให้ซะแล้ว <laughs> เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับหัวขโมย เอ็น พี ซี โลเซฟกำลังค้นหาเป้าหมาย กำลังค้นหา ห้า เหรียญเงิน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปิ้ง การขโมยสำเร็จ กำลังค้นหาตำราเวทมนต์เวลต่ำสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปิ้ง การขโมยสำเร็จ นี่คงจะเป็นอย่างละ สามสิบ เหรียญเชียวนะ เกสรนางฟ้า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คิตตันทมิน แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำตานางเงือก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิ้ง การขโมยสำเร็จ นี่ถ้าจะเป็นขุมสมบัติอยู่แล้ว กล่องทองชัดๆ เอ๊ะ